รื่องอะเล่าให้ตีฟัง
ถ้าพูดถึงไดมอนเฮด
น้องมัน
พี่ตีตัวสั่นนะพี่ตีกลัวจัดเลยนะเมื่อวานเขาพูดให้กูฟังอ่ะ
น้องมันไม่ได้ฟาร์มกันเลยตีแล้วเนี่ย
กลัวไดมอนเฮดจัดเลยพี่ตีอ่ะ เขายกย่องว่าไดมอนเฮด
เชื่อมันก็ออกลูกเป็นควายควายที่มีขามีหน้าเป็น
ก็เมื่อวานพี่พูดกับผมเรื่องจริงก็ที่บอกว่าไดมอนเฮดกำลังมาเป็นภัยพิบัติระดับหมอลำ
อ่ะเนี่ยฟังฟังอันนี้ไอ้พวกวีเดอร์ฟิลมันน่าจะเข้าใจง่ายว่ะถ้ากูขอความร่วมมือมันอ่ะในฐานะกัปตันอ่ะน้องมันใส่เต็มอยู่แล้วล่ะถ้ากูพูดกับพวกมันอ่ะมามามาคือ อันนี้คือผมไม่ได้เติมแต่งตอแหลหรืออะไรเลยนะเอาฟังฟังเอ้ยไอ้เหี้ยใครวะตรงนู้นอ่ะเป็นเรียกมาดิ กูได้เล่าทีเดียวไอ้สัตว์ขี้เกียจเล่าหลายรอบ
ใครวะหัวแดง
เหี้ย
นะครับ
พี่บัง พี่บัง
นี่ใครอ่ะ
หัวแดงเหรอพี่บัง
หน้า
ดาวินเหรอ
หน้าเหมือนใครอ่ะ
สภาพ
อ่ะ อ่ะต่อต่ออยู่กันหมดปะเนี่ยอยู่กันหมดปะเนี่ยคือ
น่าจะประมาณ
เรื่องเรื่องก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ก็คือผมเนี่ยฟาร์มทุกวันอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมฟาร์ม น่าจะมีเมลอนคนเดียวที่รู้
ใช่
อ่า แล้ววันเนี้ยผมอ่ะอันนี้ไม่มีเรื่องแต่งหรือเรื่องอะไรนะ
กูเห็นในทวิต
ผมไปฟาร์มมา ไปฟาร์มยานั่นแหละ เก็บยามาใช่ไหมแล้วผมอ่ะก็ไม่ได้ไปคนเดียวก็พูดง่ายๆเลยอ่ะก็ไปกันไปกับอาจจะพูดตรงๆอ่ะตามโลอ่ะไปกับเด็กอ่ะ
อ่ะฮะ
เออ ไปกับเด็กนั่นแหละ คือผมก็ไปฟาร์มนี่แหละ ก็มีของเต็มตัวกันทั้งคู่อ่ะ ก็เลยกลับกลับมากาลาดใช่ไหมผมผมกลับมากาลาด แต่ทีเนี้ย
สักครู่ครับ
เด็ก เออ ใครเนี่ย
โอเคเอ่อรอแป๊บหนึ่งได้ไหมห้านาที
คือ
เดินออกไปตรงนู้นก่อน
เดินออกไปก่อนนะครับ
อ่ะคือ ไอแต่ไอเงินฟาร์มเนี่ยเงินผมนะ ก็คือมันก็มีเรื่องกัน คือผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกผู้หญิงอะเป็นเรื่องผู้หญิงอะซึ่งผมก็ไม่ได้ไปยุ่งไปอะไรเลยนะผมไม่ได้ไปยุ่งไปอะไรเลย คือเขาฆ่ากันแบบหลายรอบมากเลย ต้องบอกก่อนว่าหลายรอบมากเขาตบกันอะอะไรคือเขาตบกันอะซึ่งผมก็ไม่พูดอะไรสักแอะ ไม่พูดอะไรสักคำนะเข้าใจไหม อ่ะแล้วทีนี้พอเขาฆ่าไปฆ่ามาเสร็จปุ๊บมันมีอยู่ตอนหนึ่ง ผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะที่ไม่ใช่เด็กผมอะเขาปล้น เข้าใจไหมผมก็เลยบอกว่า เอออย่าปล้นได้ไหมมันมีของผมอะไรประมาณเนี้ยอย่าปล้นได้ไหมอย่าปล้นได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็ขอดีๆแต่ซึ่งเขาก็ไม่ฟัง เขาก็ยังปล้นอยู่ ผมก็เลยแทงเลย เพื่อไม่ให้เขาปล้น แต่ผมไม่ได้ปล้นเขานะผมก็แทงเลย แต่พอจังหวะที่ผมแทงไปเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นไดมอนเฮดเอามาเชแดงมาฟันผม แต่ผมมาเห็นไดมอนเฮดอยู่แล้วนะก่อนหน้านี้ผมเห็นไดมอนเฮดมันยืนอยู่กับใครไม่รู้สองคน แต่ผมก็ไม่รู้หรอกมันยืนทำอะไร มันก็ฟันผม แล้วผมก็ตาย สักพัก ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยอาจจะมีเรื่อง ผมก็พิมพ์ดักแชทอันนี้ทุกคนก็ได้เห็นใช่ไหมว่าเอ้ยกูโดนไดมอนเฮดฟันนะอาจจะมีเรื่องกับไดมอนเฮด แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรสักอย่างนึงแหละผมก็พิมพ์ไม่ครบแหละเพราะว่าผมก็ยังงงอยู่ ตอนนั้นอะนะ สักพักหนึ่งไอ้ก้อยก็มาหาผมที่กาลาด บอกว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมผมก็เลยเล่าให้ไอ้ก๊อตฟังว่าเออผมโดนฟัน แล้วไม่เฮดเอามาเชมาฟันผม สักพักก็คุยกันสักแป๊บเดียวนั่นแหละแล้วเฮดก็ขับรถมาเต็มเลย แล้วก็มาล้อมผม แล้วมันก็แพร่มว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องของประชาชนแล้วเซิร์ชเข้าไปยุ่งทำไมอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเซิร์ชก็เลยบอกว่า อ้าว เขามาปล้นของผมอ่ะผมก็บอกเขาให้เขาหยุดทำไมเขาไม่หยุด ผมก็เลยแทงเขาอะไรประมาณนี้ผมก็อธิบายเรื่องราวทั้งหมด อย่างนี้ ซึ่งแล้วเฮดมันก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบอารมณ์แบบเหมือนแบบมีคำด่าคำอะไรมาแล้วใช่ไหมก๊อตที่มันแบบว่า แบบพูดไม่ดีแล้วอะ
เออ
แต่แต่ผมยังพูดดีอยู่นะหมายถึงผมก็ยังพูดดีอยู่ผมก็บอกว่า
ด่า มันเป็นประสาทอะตอนไอ้ไอ้เต๋ยก็อยู่
เออ ไอไอหวังฮะหวังนี่อะไรนี่แหละที่มันคอยปั่นคอยอะไรอ่ะแล้วมันก็บอกคำนึงมากับผมว่าอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอาจารย์อังคารต้องไปฟังกับผู้หญิงตกต่ำขนาดนี้แล้วเหรออะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบ ทีนี้ก็เลยบันดาลโทสะอะไรกันเต็มเลย ผมก็เลยบอกว่า อ้าว เอ้ยผมไม่ได้บอกว่าอะไรดิมันมีคนนึงอยู่ๆมันก็มาเลยนะไอไอไอแก่อะ
ไอ้ไอ้
มันก็บอกว่า
ใช่ใช่
แก่
เอ้ยไหนไหน
มันมาด้านหลังเราแล้วมันก็มาแทง
หัวดำ
ไหนไหนมึงเออไหนไหนมันก็จะได้ตีกันอยู่แล้วอ่ะก็แทงแม่งเลยดิมันก็แทงเลยสักพัก แล้วก็โหลดมีตำรวจมาแยกกันอะไรกันเนี่ยแหละซึ่งปุ๊บมันก็ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาได้คุยกันแบบได้คุยกันจริงๆแล้วทีนี้ไม่ได้ตีกันแล้ว มันก็เลยบอกว่า มันเป็นเรื่องของประชาชนอ่าซึ่งผมก็เข้าใจแบบนั้นแต่ผมก็อยากจะบอกว่า ผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมแทงผู้หญิงเนี่ย เป็นเรื่องปกตินะ อ่ะจริงไหมหมายถึงว่าแต่ก่อนอ่ะผมก็แทงผู้หญิงเป็นเรื่องปกติซึ่งตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้แทงไดมอนด์เฮดด้วยนะแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า ไดมอนด์เฮดมันจะตีผมทำไม
แล้วมันเกี่ยวอะไรดับเบิลเฮดเรื่องเนี้ย
งงไหมงงไหมคือมันบอกผมว่า
ไม่มันบอกมันบอกมึงว่าเรื่องของประชาชน
มันบอกว่ากูอ่ะมั่วเออมันบอกว่ากูอ่ะมั่วเรื่อง
ใช่แต่มันอะยุ่ง
เรื่องประชาชนใช่แล้วกูก็งงว่ากูอ่ะ มีมีเด็กอะเอาง่ายก็คือเออแล้วเขามาปล้นของของกูอ่ะกูจะปกป้องของกูไม่ได้เลยเหรอ แต่กูไม่ได้ตีไดมอนด์เฮดนะแล้วกูก็ไม่ได้สู้มันด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรดับเบิลเฮดอะถูกปะไอ้เหี้ย
คือผู้หญิงที่เซิร์ฟแทงไม่ใช่ไดมอนด์เฮด
เออใช่กูแทงกูแทงผู้หญิงปกติด้วยประชาชนซึ่งถ้าถ้าตรงเนี้ยมันผิดประชาชนคนตอนนั้นสามารถไปแจ้งใบถูกต้องได้ถูกต้องใช่ไหมเขาก็เอาผิดกูได้กูก็ยอมกูก็ยอมถือว่ากูผิดกฎเมืองแต่กูไม่ได้ตีไดมอนด์เฮดนะ แต่ไดมอนด์เฮดมาตีกู แล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่าพวกแม่งเป็นเหี้ยอะไรกัน
อาจจะเป็นเด็กในสังกัดใครสักคนในไดมอนด์เฮดมั้ง
อ่ะจริงไหมจริงไหมอันนี้อันนี้กูกูมองในมุมพวกพวกพวกแบบเหตุและผลนะ
ไม่ อ่ะ นี่ ไอคนที่มึงแทงอ่ะ ลูกมัน
นามสกุลเดียวกันไหมอยากรู้แล้วกูรู้ไหมไม่แล้วแล้วถามกูเนี่ยกูรู้ความสัมพันธ์ของพวกมันไหม
แล้วมันอ่ะเป็นพ่อมัน เออแค่นั้นเอง
อ่ะกูถามเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานกูก็ไปคุยมาเหมือนกัน
ไม่แล้วแล้วกลับกันทำไมมันไม่คุยกับกูดีๆอ่ะแบบว่าถ้าพูดกันตรงๆว่าเอ้ย
ไอ้พูดอะตะโกนดิ
เซิร์ก เออแบบเซิร์กทำไมมาแทงอะไรลูกอะไรเงี้ยเออก็คุยกันดิกูก็กูก็ขอโทษได้กูอะไรได้ ก็ว่าไปตามนั้นแต่ที่กูแทงเนี่ยคือมึงก็ต้องเข้าใจด้วยว่ากูอะแทงผู้หญิงปกติอยู่แล้วแต่แค่เดี๋ยวนี้กูวางมือสมัยก่อนกูฆ่าผู้หญิงกระจุยเลยนะหมอแอมแอมเฮียอะไรกูฆ่าหมดเลยนะ จริงไหมไอจุกมึงมึงทันใช่ปะที่กูฆ่าผู้หญิงแบบ กระจุยอะ
เออ
เออ แล้วแล้วที่กูก็แค่แทงไอ้ลูกชุบอะ
หมอเข้าบ้านนี่โดนฆ่าเป็นว่าเล่น
เออนั่นแหละก็ประมาณนั้น มันก็ทำร้ายกูเสร็จปุ๊บ แต่กูก็ยังพูดกับดีกับมันอยู่ซึ่งตอนนี้กูก็รู้สึกว่า กูอยากตีกับมันอะแค่นั้นเองไม่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยแล้วพวกมึงฟังแล้วว่าไงอะ
คือ
ตีผมตี
มัน มองมองว่ามันมองเราโบมากกว่าที่มันทำอย่างเงี้ย ถ้ามันเห็นเราเป็นเมื่อก่อนนะมันไม่ทำหรอก
ใช่ มันไม่ได้
ผมมีเรื่องให้เซิร์กเลือกตี
มันไม่กล้าหรอก
เอ้ยถ้าใครดราม่าก็ไอ้นี่เลยนะครับแบนไปเลยนะดาบแบบ
มันได้ด้วย
เรื่องนี้แหละเอาเรื่องนี้แหละเรื่องเซิร์ฟ
ว่าเออเล่น
แค่เรื่องแค่เรื่องนี้มันก็ใหญ่พอแล้ว
ตีเลย
เอางี้ดีกว่าคือเซิร์กอะเอางี้ดีกว่าเซิร์กอะ เห็นถ้ามีเรื่องอย่างนี้จริงๆนะเซิร์กก็จะไม่ตีแก๊งอื่นก่อนโดยโดยการแบบว่า ตีศาสตร์อะ อันนี้เซิร์กก็ไม่ตั้งใจ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะเว้ยว่าว่ามันจะไปถึงไดมอนด์เฮดอะ
ไม่คือเรื่องเนี้ยมึงสามารถทำได้อยู่แล้วตราบใดที่มึงไม่ได้พาเพื่อนๆไปลุมเขามึงเข้าใจไหม
เออไม่ผมไม่ได้พาอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
มันไม่ได้มันมันใช่ไงก็ตอนนี้มันมันก็คือตอนแรกมันมันก็เป็นแค่มึง แล้วก็ฝั่งนู้นถูกไหม
เออ
ถูกไหมล่ะ
อ่าใช่
มันก็คือมันก็ยังเป็นกลุ่ม การทะเลาะเบาะแว้งของประชาชนกันอยู่ดี ถูกไหมล่ะมึงไม่ได้ตีในนามแก๊งนี่ มึงบอกว่ามึงได้ตะโกนไหมล่ะว่าไอ้เหี้ยจะแทงทำไม
อืม ไม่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 ผมผมแทงผมแทงลูกชุบคนเดียวผมผมไม่ไม่ผมพูดกับลูกชุบดีด้วยผมบอกว่าจะปล้นทำไม
อ่ะ
จะปล้นทำไมแล้วก็ยังไม่หยุดผมก็เลยต้องแทงเพราะว่าในนั้นมันมีของแบบผมทำยาพี่พี่สมเข้าใจป่ะผมขี้เกียจไปเก็บใหม่อ่ะ
เข้าใจไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องทำงานมึงจะใช้ใครมันมันก็สิทธิ์ของมึงเข้าใจไหม
เออ
ต่อให้มึงจะไปทำงานกับสาวยี่สิบสามสิบคนมันก็สิทธิ์ของมึง
เออ อืม แล้วแล้วแล้วเอาจริงๆอ่ะ
ฉะนั้นมึงจะปกป้องของของมึงมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่
เอาจริงๆอ่ะผมอ่ะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไม่เอาเดือดร้อนแก๊งหรอกแต่ผมติดใจคำพูดมันอยู่คำหนึ่งมันบอกว่าไอ้เหี้ยตกต่ำขนาดต้องไปฟาร์มกับผู้หญิงแล้วออกแก๊งพวกมึงเนี่ย แล้วก็พูดอะไรอีกนะสารพัดเลย เหมือนแบบว่ากูมันบอกมันบอกว่าอะไรนะจำไม่ได้ว่ะ
อ่าผู้หญิงมันตกต่ำยังไงวะ
มันด่าเราหลุดด้วยพี่ด่า
มันด่าแบบมันด่าเยอะจัดอะซึ่งซึ่งแต่ก็เข้าใจแหละมันเป็นอารมณ์ของพวกมันอะไม่ว่ากันแต่ก็นั่นแหละตอนนั้นอะเซิร์ฟก็อยากเล่นกับพวกมันอะก็สินสงครามก็เดี๋ยวเซิร์ฟก็จ่ายเอง
ข้างนอกอ่ะ
เซิร์ฟพอจะมีทรัพย์สินอยู่ก็เดี๋ยวขายแล้วก็ถ้าแพ้จริงๆแต่ไม่แพ้หรอกเชื่อดิไม่มีวันแพ้อะ ถ้าถ้าตั้งใจอะ
ไม่แพ้ถ้าพวกมึงมากันอะ
ไม่วันนั้นมันตำรวจมันน้อยจริงผมอยู่วันนั้นอ่ะหนึ่งในนั้นตำรวจผมเองอ่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งกูมองว่าตอนเนี้ยจันทร์อังคารอ่ะเอาพูดตรงๆนะเว้ยกูอ่ะไม่เคยอายนะที่อยู่จันทร์อังคารแล้วกูก็รักจันทร์อังคารมากด้วย ปากถึงปากกูจะไม่ค่อยจะไอ้นี่อ่ะปากหมาอะ แต่กูแต่กูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จันทร์อังคารมันแบบพ่อพาเกินอ่ะ จริงๆนะเว้ย
เอาเลยแค่นั้นจบ
เอาหมด
เหมือนเอาง่ายคือใจดีก็ไม่เกรงใจอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะมันเลือกที่จะถามกูได้นะเว้ยความจริงอ่ะมันเลือกจะพูดกับกูดีๆก็ได้นะเว้ย แต่มันคือมันซัดกูเลยอ่ะ ซึ่งกูก็ไม่ได้ไปตีมันด้วยนะ กูฆ่าผู้หญิงแต่กูยืนเฉยๆซึ่งกูก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือใครอ่ะ
ที่มันทำมันโง่จริงนะกูพูดตรงนะเว้ยถ้ามันจะปกป้องลูกมันมันก็ต้องเป็น story ครอบครัวดิเหี้ยมันเอาแก๊งมากระทืบเงินเหี้ย
เออใช่ใช่กูงงตรงที่มันเอาแก๊งล่างมาลุมด่ากูที่กระลาดด้วยนะเพราะว่ากูมั่วกูเลือนนี่อะไรด่ากูสารพัดอ่ะ
กูดูกูก็รู้แล้วว่ามันอะพยายามแบบว่าจะโชว์ว่าความยิ่งใหญ่อะว่ามันยิ่งใหญ่แล้วมันไม่กลัวแล้วอะ ถ้าคือแก๊งก็คือแก๊งจนแก๊งก็คือเอาก็เอาได้อะมันบอกทรงมันจะทำงั้นอะ
ไม่ feel feel ที่มันมามึงอาจจะไม่อยู่แต่กูอยู่กันหกเจ็ดคน feel มันเหมือนแบบเหมือนแบบมันคุยโวจัดแบบมันชนะแล้วอ่ะมันเคยชนะแล้วอ่ะมันยังเอาเรื่องเก่าๆมาพูดอยู่เลยอ่ะ
ขอคุยหน่อยครับ
นั่นแหละก็นั่นแหละแต่ถ้าเล่นกับพวกมันก็เล่นเอามันเอามันอ่ะเอาเอาเอาฝีมืออ่ะกูขอร้องอ่ะอะไรที่ เชิงนั้นก็อย่าไป
ตัดเรื่องดราม่าออกไป
ตัดเรื่องดราม่า
เล่นให้สนุก
ใช่เล่นเต็มที่อ่ะกูขอแค่
เพราะว่าเรื่องมันก็มีให้มึง
ไม่มึงต้องไปบอกมันเว้ย
จัดการอยู่แล้ว
ไม่ไม่เอาเราเนี่ยแหละ
ช่างมันไป
ไม่จะพูดจะไม่ทั้งมันเอาเราเนี่ย
ไม่มันหลุดก็ปล่อยไป
มึงตบไม่เอางี้ถ้ามันไม่จบเอามันต่อกูซื้อเรื่องมันต่อแค่นั้นแหละ
เออ
แล้วก็อันนี้ อันนี้เนิร์กยืนยันใช่ไหมว่าไอคอมเข้าจริง
ไม่ก็
ติดใจอะไรถ้ามันจะเข้า
ไม่ก็เรื่องของมันไม่ก็เรื่องของมันคนมัน
มันบอกเหตุผลเรา
ไม่คน
oc ไง
คนลาคนมันลาไปแล้วก็ปล่อยมันไปมันมึงไปพูดถึงคนที่ไม่อยู่ทำไมวะมึงมึงสนใจคนที่อยู่ดิ มันไปรู้เรื่องของมันแล้วมันจะได้อะไรจากตรงนั้นวะ เอากูถาม
ถ้าแบบมันมาบอกเราว่ามัน
ก็ช่างมันดิ
ข้างนอกอะ
ไม่พี่ผลสุดท้ายสิทธิมันมันก็เลือกตัวมันเอง ไม่ต้องไปเอาอะไรกับมันเราก็เอาคนที่อยู่ตอนเนี้ย
แต่เรื่องนี้กูก็ขออนุญาตขออนุญาตลุงมาแล้วล่ะเอาง่ายๆก็คือไปนอนคุยกันในห้องสมุดอ่ะกูนอนบ้านเดียวเขาช่วงเนี้ย กูมาสายอ่ะ เขาติดโควิด ก็นั่นแหละแต่แต่กูรักกูรักรักไอ้นี่นะกูรับฟังเสียงทุกคนนะถ้าไม่เล่นถ้าถ้ามันคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของกูเดี๋ยวกูก็ไปเคลียร์เองก็ได้ ก็นั่นอ่ะใครใครไม่เล่นมั่งยกมืออ่ะแบบว่าไม่เห็นด้วยอ่ะยกมือเลย
เล่นได้แต่ว่าต้องรอหลังเจ็ดเทพอะ
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้วพี่เราเราเราต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่า เรา
อยากแต่ต้องถามน้องๆก่อนนะพี่อะไม่ติดแต่ว่าน้องๆอะพี่แค่สงสารน้องๆไม่เฉย
ไอ้พูดอะไรอ่ะ
ใครบ้างอ่ะมีมีอ่ะใครมีอะไรติดอะไรหรือเปล่าแบบไม่อยากเล่นไม่พร้อมเลย
พี่อ่ะบอกว่าพี่เล่นได้แต่พี่แค่สงสารน้องๆว่าน้องๆมันพร้อมหรือเปล่า
คนที่มันไม่มีของอ่ะคนที่มันแบบไม่มีที่อะไรแล้วมันค่อยๆฟาร์มมา
ขอเต็มที่นะไม่ขอเต็มที่เพราะว่ากูอยากอยากเล่นกับมันแบบว่าเดือดเดือดจริงเพราะว่าคำพูดมันแบบว่ามันมองเราตกต่ำจัดอ่ะงั้นก็จัดให้มันหน่อยแค่นั้นเอง
งั้นเดี๋ยวกูพูดแทนแล้วกันใครที่แม่งไม่มีของแล้วมึงอยากยืมมึงออกมาพูดมึงออกมาดิไม่มีของเล่นจริงๆอ่ะ ไม่มีของเล่นเลยมึงไม่มีเวลาฟาร์มแล้วตอนเนี้ย
โคตรน้อยเลยดูดิบางจัดเลยเราทุกวันเนี่ย
มึงมึงแบบมึงจวนตัวแล้วมึงต้อง
มันไม่มีไฟกันเปล่า
แล้ว
อืม
ทุกวันนี้เล่นเจ็ดเทพแม่งก็ยังใช้กล่องเดียวกูว่าบางคนเก็บกล่องไว้ด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช้ ไว้ใช้ story หน้าไอ้เหี้ย ถูกไหมกูว่ามี ลงไว้ครับ ผมก็เก็บผมก็เก็บเหมือนกัน
แต่นี่คือที่เงียบที่เงียบกันนี่คือไม่ที่เงียบกันนี่คือพร้อมลุยใช่ไหม
ไปก่อนนะ
กูจะลุยกูลุยกูลุย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
บางคนไม่พร้อมหรอกแต่
อย่าเงียบกันดิเพราะว่าเดี๋ยวเวลาตีนะพวกมึงไม่มากันอีกมีปัญหาอีก
เออไม่ต้องเต็มที่นะเว้ยไฟเนี้ย
ตอนเนี้ยสิ่งที่มองก็คือตอนเนี้ย พวกกูกำลังถามพวกมึงอยู่ว่ามึงขาดอะไร แล้วแล้วอะไรที่มึงแบบว่าถ้ามึงขาดแล้วมึงจะต้องมา
ถ้าไม่พร้อมมาก็บอกไม่
ต้องการ
ไม่พร้อมจริงมึงบอกแล้วก็รวมก็เก็บเก็บแผนนี้ไว้แล้วมึงของฟูมึงก็ไป เต็มอัลบั้มไปดิเหี้ยกลัวเหี้ยอะไรล่ะ
ถ้ามึงเงียบแล้ว
ของอ่ะเออ
พอมึงไม่มีของเล่นมึงแล้วมึงไม่มาอันเนี้ยเราแพ้ร้อย
ก็มางอมกันอีก
ไม่มี
แบบนี้เราแพ้ร้อยแบบนี้เราแพ้ร้อยเลย
เราไม่ชนะไอ้เราก็ไม่แพ้หรอกไอ้เหี้ย
ว่าไงว่าไงว่าไงโจ
ของมึงหมดแล้วแบบ
ไอ้นะวันนี้นะ
คือจบ
ทำไมทำไมอันนี้อันนี้ ทำไม
ไอ้ตัวฝากเรื่องกู้กันด้วย
เออทำไมอ่ะเออได้ไอเรื่องกระทากาศใช่ไหมเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้
ถ้าอยากถ้ามึงอยากใส่ให้มันแบบฟูลอัลบั้มจริงอ่ะมึงร้อนมึงพร้อมมาแล้วมึงก็ไปใส่มันแค่นั้นแหละ ก็แค่เก็บแผนนี้ไว้ก็แบบเก็บแผนนี้ไว้
แต่เอาจริงๆอ่ะเซิร์ฟก็ดูความจากความน่าจะเป็นแล้วล่ะเซิร์ฟคิดว่าสู้ได้ถ้ามาครบแค่นั้นเลย
สู้สู้ได้
สู้ได้แน่นอน
ครบยังไงก็สู้ได้สู้ได้
สู้ได้แน่นอน
หายหายกันตลอด
ไม่ต้องกลัวหรอก เออเอาก่อน
ไม่แต่ถ้ามองถ้ามองเป็น
เขาอุ้มกันแบบบางคนแม่งโดนตำรวจจับกันลืมๆเลยเห็นปะเมื่อวานปะไม่เอ่อกันละเคสเลย ก็ลองถามความสมัครใจน้องๆดูอะเซิร์ก
อืมไม่มีใครไม่เห็นด้วยมั้ยแบบว่าใครยังไม่พร้อมเลยเนี่ยของไม่มีอ่ะมึงพูดเลยนะเว้ย
มันยังมาก็ไม่ครบเลยตอนเนี้ย
เราจะเล่นตอนไหนครับพี่
ก็หลังเจ็ดเทพไงหลังเจ็ดเทพไงอีกสองวันลุงมาเล่นเลยลุงเล่นอยู่แล้วถ้ากูเล่นอ่ะ
หมายถึงอีกสองวันลุงมาก็คือเริ่ม
จริงๆอยากให้พร้อมทุกทุกสถานการณ์นะเว้ยเวลาเล่นอะไรพวกเนี้ยตอนเนี้ย
เออเอาจริงๆอ่ะถ้าถ้าเอาต้องพูดตรงๆนะใครมีแผลกูพร้อมช่วยเลยนะไม่สนหรอก
คืออยากให้แบบ
อันนี้มันไม่ได้นัดเล่นนะเว้ย
ตลอด
ไม่อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยมันไม่ได้นัดเล่นนะเว้ยกูโดนทำร้ายนะเว้ยต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
เข้าใจมึงกันได้เสมอ
กูอ่ะกูอ่ะ
ระหว่างนี้มันฟาร์มได้อยู่ช่วงกลางวันอะไรเงี้ย
ของอ่ะมึงมายืมก่อนได้แล้วมึงเข้าไปใช้คืนก็ได้
แต่ถ้าพูดถึงเชิงเชิงแก๊งถ้าสมมติว่าอันเนี้ยคือกูต้องบอกก่อนว่ากูอ่ะจ่ายสินสงครามให้นะถ้าแพ้อ่ะแต่ถ้าถ้าชนะมันก็ผลดีกับเราหรือเปล่าถ้าได้สินสงครามเยอะๆอ่ะจริงไหมเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องการทรัพยากรจริงๆอ่ะจะให้พี่ชาลิฟแบกคนเดียวมันก็
โอ้แกแบกมาเยอะแล้วแกแบกมาเกือบครึ่งแก๊งแล้วตอนเนี้ย
กูมองว่าความสามารถของจางอังคารคือคือการตีเรียกสินสงครามนี่แหละไอ้ที่แต่ก่อนที่เรามันมีมากมายมหาศาลก็เพราะว่าเราไล่ไล่ตีนี่แหละใช่สุดท้ายแล้วเราจะมาแบบว่าเล่นแบบฟาร์มเก็บเงินแก๊งฟาร์มเก็บเงินแก๊งมันไม่ได้ว่าแม่งงอมตายอ่ะไฟหมดก่อนงั้นอ่ะกูพูดเลยพี่ติว่าไงอ่ะมีมีความคิดเห็นไหมพี่
ก็ไม่เห็นเรื่องเอาเลยมึงจะตีกันตอนไหนมึงเอาเลยกูพร้อมอยู่แล้วแต่ขอให้มึงปัจจัยมันไม่อยู่ที่ไอ้พวกนี้มันอยู่ที่การมาให้ครบนี่แหละ
อืมก็เดี๋ยวไอ้เรื่องวินเทอร์อ่ะน้องๆวินเทอร์เดี๋ยวผมคุยให้เพราะว่าไหนๆผมก็เป็นหัวหน้าทีมกับอีสปอร์ตยังไงมันน่าจะฟังผมอยู่นะถ้าผมขอร้องมันอ่ะ
คนนี้มันแค่ไม่รู้
วินเทอร์เอาอยู่แล้วนะพี่เซิร์ฟ
อืมกูไม่ค่อยขอร้อง story ใครหรอกแต่ตอนนี้แต่ story นี้กูอยากเล่นจริงเว้ยและอยากชนะด้วย
ไม่มีใครอยากเล่นแล้วแพ้หรอกน้องกูจะบอกไว้คนทุกคนทำเต็มที่แหละแต่แค่มึงอะพยายามไปทำให้แม่งไม้ครบเท่านั้นพอ
เรื่องนี้สำคัญเลยเรื่องเวลากับคน
ไอไอมาครบไม่เท่าไหร่อ่ะไอมาครบแล้วก็ไม่ให้มันหายไประหว่างทางนั่นแหละ
เออเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เอ อเดี๋ยวเราต้องคุยกันเรื่องนี้ถ้าตีกับพวกมันจริงๆอ่ะ
ถ้าแบบว่า
ช่องวันเนี่ยช่องวัน
เจอแก๊งแบบแก๊งไหนแบบสูสีอะช่วงตีสามตีสี่เริ่มหายไป
รอบก่อนที่เจอช่วงกลางวันมันเยอะ
โดนกลางวันเยอะรอบก่อน
ใช่ ช่วงกลางวันอ่ะลืม
ถ้ารอบนี้มึงจะเอาชนะจริงๆมึงไม่ต้องมาหรอกรอบ
ไม่ต้องมาวัน
ไม่ไม่เล่นบ่ายต้องเอาชนะเลยมึงไม่ต้องมาแล้วไอ้สัตว์ มึงมาสองทุ่มเลยสัตว์
มึงมึงลองมองมึงลองมองมาเว้ยว่าเดวันเทมันเล่นไงกับเราอ่ะมันก็เล่นแบบนั้น
ก็เหมือนกันไงก็ตอนนั้นกลางคืนมันก็ไม่อยู่ไงก็
ที่แล้ว
ไม่มันมามันมานี่มันเล่นแบบนี้มันมายี่สิบสามสิบตอนบ่ายสามไอ้สัตว์มาเอาตัวหลุดเราไอ้เหี้ย
มึงมึงมันเห็นมึงเล่นมันยังไง
ก็เล่นเอาชนะไง
จบจบไปอ่ะ
มันมี take สองเคสรีตอนหกโมงเย็นอ่ะหกโมงเย็นมันไม่เข้าแล้วนะไม่เข้าเลย ไม่เล่นตอนหกโมงเลยแล้วก็คือ
มันไม่ยอมมาลากให้นะ
ใช่ไม่ไม่ยอมตอน take สองให้นะ
ไม่เข้าไม่เข้าก็ผมเนี่ยแหละที่เนี่ย
ก็อย่าไปตามเกมมันไงแค่นั้น
ไอ้วินเทอร์เอาอยู่แล้วนะพี่เซิร์ก
อืม
ไม่ต้องกลัว
ก็นั่นแหละก็ขอร้องอ่ะมันกูมองว่ามันถึงยุคเปลี่ยนถ่ายแล้วอ่ะยังไงมันก็ต้องมากันให้ครบอ่ะ มันดีกับเราอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ดีกับใครเลยเว้ย
แต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นกูมองว่าณปัจจุบันเนี่ยคนเราก็มาเยอะแล้ว
เออมันดีขึ้นนะเออจริงๆผมว่ามันดีขึ้นว่ะดีขึ้นเยอะเยอะเยอะมากเยอะแบบเยอะสัสๆอ่ะ
แล้วขอเรื่องนะเรื่องอุ้มอ่ะมึงอย่าเกลียดน้องล่ะ
กูกูไม่เกี่ยงนะตอนนี้กูกลับมาอุ้มแล้วนะกูบอกเลย
ทั้งทั้งหมดนี้แทบจะมีกันหมดแล้วหรือเปล่าถูกไหม ที่ชลิปก็ให้ยืมหมดแล้วนี่ทุกคนมินิมึงได้รถ high-end หมดเลยนะ
ขอร้องอะช่วยกันเถอะไอ้เหี้ยคนที่มันถือแล้วมันดึงให้มันเหนื่อยกูพูดจริง
จริงเตย กูโดนด่าใช่ไหมเตยกูเลยเหนื่อย
แต่ที่แน่ๆพี่เราต้องเปลี่ยนดักแชทนะ
เออเปลี่ยน dark chat เปลี่ยนเลขวอล
เปลี่ยนเปลี่ยนวอลเปลี่ยนดักแชท
อ๋อเอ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 อ
แล้วก็เวลาใครใครอุ้มอ่ะโดนโดนอะไรแจ้งเดียวนิดนึงบางทีโผล่มาสี่ล้อตกใจช่วยไม่ทัน
ไม่บางทีตำรวจยิงไวจริง
ใช่ใช่ใช่แต่แบบ
เหี้ยไวจัดเลย
ต่อต่อให้โดนไล่คันเดียวก็ต้องแจ้งเว้ยเพื่อนจะได้รู้ว่าเออต้องต้องทำอะไรบ้าง
ในวอลไม่ไม่ได้ห้ามนะเรื่องการพูดเล่นแต่อย่าอย่าพูดเยอะเกินจนแบบ
เออในวอลทุกวันนี้นัวมากเลยใช่ใช่นัวเกิน
เรื่องนี่ไงเรื่องเล่นเล่นเรื่องเล่นไง
ไอ้เหี้ยกูตะโกนไปแล้วแต่
ไม่ผมมองว่าไม่ผมมองว่าไอ้วอลนัวเนี่ยถ้าลุงอยู่อ่ะประหารนี้ไม่เกิดเลยผมพูดเลย วอลนัวเพราะว่าไม่มีการกล้าพูดถ้าลุงอยู่อ่ะไอ้ที่มันนัวนี่คือ ไอ้เขาที่มันนัวนี่คือลุงไม่อยู่แล้วมันก็พูดกันไปเรื่อย
บอกว่าไม่ให้ไม่ให้พูดเล่นนะไม่ใช่นะแต่คือมึงพูดอ่ะไม่ใช่ว่าตลอดมึงต้องดูด้วยว่าเพื่อนทำอะไรกันอยู่
พี่ก็บอกไปเลยว่าไปจุก
อย่างเช่นแบบว่าโอเคในเคสหนึ่งอ่าอันนี้กูไม่ได้ว่านะเว้ยแต่หมายถึงว่าไอ้เรื่องที่แบบว่าเออในกรณีที่เออแล้วอ่ะไม่ต้องเสนอหน้ามากก็ได้บอกครั้งเดียวกูก็รู้แล้วก็เดี๋ยวพอจบแล้วอ่ะค่อยมาพูดกันก็ได้เข้าใจไหมเพราะไม่งั้นมันจะมันจะแบบมันมั่วมึงเข้าใจไหม
ใช่ใช่ใช่